ก็เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังว่าถ้าอยากจัด routine ที่แบบราคาไม่ได้แพงมากสายประหยัดแบบ economy ตั้งงบกันไว้แล้วกันที่ 1,500 เดี๋ยวเราลองมาดูว่า 1,500 เนี่ยจะจัด skincare routine ของคนหน้ามันยังไงได้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่อีกครั้งในตองหลุบปานนะคะวันนี้เดี๋ยวปุจะมาพูดถึงคอนเทนต์ที่เรียบง่ายแต่ว่าไม่เคยทำในช่องของปิวมาก่อนเลยนะคะทุกคนนั่นก็คือ skincare routine นั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าเผื่อว่าใครผ่านไปผ่านมาแล้วเพิ่งเห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ตัวปิวเองเนี่ยเป็นคนที่ผิวผสมนะคะ แล้วก็บางทีก็คือในบริเวณ T-zone ตรงนี้เลย ก็จะมีความแบบน้ำมันนิดหนึ่งนะคะทุกคนซึ่งนอกจากความที่เป็นคนผิวผสม ผิวมันสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นคนที่มีสิวนะคะทุกคนคำว่าสิวที่นี้คือปิวไม่ได้มีสิวที่เป็นแบบสิวอักเสบแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นพวกสิวอุดตัน แต่สิ่งที่สำคัญที่ต้องบอกทุกคนเลยคือ ตัวปิวเองเนี่ยเป็นคนที่หน้าค่อนข้างทนทานนิดนึงไม่ได้แพ้อะไรง่ายนะคะ skincare routine ที่ปิวหยิบมาเนี่ยตัวปิวเองก็ไม่ได้มีความกังวลมากมายเวลาที่จะเลือกใช้สกินแคร์นะคะ
อ่ะด้วยความที่เป็นคนที่ใช้สกินแคร์มาค่อนข้างหลากหลายนะคะ หลากหลาย range ราคาเลยก็ว่าได้ตั้งแต่ราคาที่ไม่ได้สูงมากไปจนถึงราคาที่ปิวมองว่าค่อนข้างสูงนะคะทุกคน
ก็เดี๋ยวจะมาเมาให้ฟังว่าถ้าอยากจัด routine ที่แบบราคาไม่ได้แพงมากสายประหยัดแบบ economy ตั้งงบกันไว้แล้วกันที่ 1,500 มาเดี๋ยวเรามาดู skincare routine ของคนหน้ามันฉบับปี 2023 ว่าจะมีอะไรบ้าง เริ่มเลย ขั้นตอนแรกที่ปิวให้ความสำคัญแบบสุดๆไปเลยดอกจัน700 ดอกกาเลยค่ะกากากาขึ้นมาเลยคือเรื่องของการล้างหน้าหรือทำความสะอาดหน้านั่นเองนะคะทุกคนอย่างที่บอกเลยคือด้วยความที่ปิวเป็นคนที่บางทีเนี่ยมีสิวอุดตันใช่ไหมทุกคนการที่ทำความสะอาดหน้าเป็นหัวใจสำคัญมากๆ เพราะถ้าเราทำความสะอาดหน้าไม่ดีเนี่ยการลงสกินแคร์ขั้นต่อๆไป มันก็จะมีปัญหา ตัวที่ปิวเนี่ยชอบมากๆเลยในส่วนของ cleanser ในปี 2023 ต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะ CeraVe Blemish Control Cleanser นะคะทุกคนซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่านางเพิ่งเข้าไทยมาเมื่อปี 2023 แล้วพอใช้เนี่ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างชอบเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่านางให้สารสกัดมาแบบจุกจุกเลยในขั้นที่แบบว่า cleanser ที่จะให้เราได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือให้ตัว BHA หรือว่า Salicylic Acid มาถึง 2% นะคะทุกคน ซึ่งคุณสมบัติของมันเองเนี่ยก็คือสามารถช่วยลดความที่แบบหน้ามันต่างๆ ใด ๆ ของเราไว้ได้ตลอดทั้งวันนะคะ ตัวนี้เนี่ยปิวใช้ทั้งเช้า และเย็นเลยนะคะทุกคนไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการระคายเคืองต่างๆ ใด ๆ แต่ก็ต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่า บางคนใช้แล้วก็อาจจะมีความแพ้อยู่กลุ่มหนึ่งเล็ก ๆ จากที่เคยสังเกตมาเนาะถ้าใครที่เป็นแบบผิวแพ้ง่าย หรือว่าเกิดระคายเคืองได้ง่าย หรือว่าอาจจะรู้สึกว่ามีสิวอุดตันที่ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะระวังไว้นิดนึงนะคะนี่ก็ต้องบอกไว้ก่อน หรือถ้าใครอยากดูรีวิวก็สามารถกดดูที่ลิงก์นี้ได้ปิวเคยทำรีวิวตัวเต็มของ CeraVe Blemish Control ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอย่างที่บอกนะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยปิวใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ และถ้าใช้ช่วงเช้าเนี่ยมันก็คุมมันระหว่างวันได้ค่อนข้างดี แต่ถ้าเป็นตอนเย็นเนี่ยบางทีเรามีการแต่งหน้าคอนซีลเลอร์เบาๆ cushion นิดหน่อยรองพื้นสรุปแต่งเยอะแล้วค่ะ ก็คือจะต้องมีการล้างหน้าที่ค่อนข้างดีนะคะปิวจะทำการที่เรียกว่า double cleanse ค่ะทุกคน ซึ่ง double cleanse เนี่ยเราสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว micellar water เป็นตัว oil เป็นตัว balm เป็นสารพัดสรรพสิ่งเนาะแต่สิ่งที่ปิวชอบเลยก็คือจะเป็นตัว micellar water ที่ใช้กับตัวสำลีนะคะ ซึ่งตัวที่ปิวใช้คู่กันกับเจ้าตัว CeraVe Blemish Control ก็คือตัวนี้เลยค่ะ Garnier BHA หรือว่า Garnier Salicylic BHA นะคะทุกคนตัวนี้ก็เพิ่งออกใหม่มาเมื่อปี 2023 เหมือนกัน ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ปิวใช้แล้วก็รู้สึกว่าชอบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความสะอาดที่ถือว่าอยู่ในจุดที่รับได้เลยทีเดียว และสารสกัดสำคัญก็คือตัว BHA อีกแล้ว เพราะว่าหลังๆก็ต้องพูดกันตามตรงว่าด้วยความที่เป็นคนผิวผสมผิวมันใช่ไหมทุกคน หน้าบิวเนี่ยมันมาทางผิวมันค่อนข้างมากขึ้น และบวกที่อากาศประเทศไทย หน้าเรามันเยิ้มมันหยาได้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไปเอามาช่วยในเรื่องของการควบคุมความมันในขั้นตอนการล้างหน้าแบบ full step เลยก็ว่าได้ ตั้งแต่ตัวที่เป็น Micellar Water และเป็นตัว Cleanser นะคะปิวก็จะจัด routine ของปิวเนี่ยให้เป็นตัวที่มี BHA เข้ามาช่วยลดความมันตั้งแต่ต้นเลย อธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นิดนึงละกันเผื่อว่าใครตกกระใจว่าเฮ้ยแม่เธอใช้ที่เป็นตัวกรดทั้ง 2 ตัวในขั้นตอนการล้างหน้าเลยเหรอ เพราะตัวนี้ก็มี BHA ตัวนี้ก็มี BHA ถึง 2%นะทุกคน ต้องบอกว่าตัวปิวเองด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าระคายเคืองง่ายนะคะ ตัวปิวเองไม่ได้เจอปัญหานี้เนาะ เวลาที่เราใช้พวกนี้หมายถึงว่าตัว cleanser หรือว่าตัว micellar ต่างๆเนี่ย พวกนี้มันอยู่บนหน้าของเราในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นนิดนึงนะคะทุกคน หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยฉันเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะจ๊ะไม่ได้หน้าหนาเหมือนเธอ ก็ตัวนี้เนี่ยที่เป็นตัว micellar water ก็อาจจะสามารถปรับเป็น micellar water ตัวอื่นๆได้ อยากจะประหยัดงบไปว่าก็ยังอยู่ใน Garnier ที่เป็นตัวสีชมพูได้เหมือนกันก็สามารถลองไปหาดูได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะ มาในส่วนของราคากันบ้างดีกว่า ขั้นตอนการล้างหน้าเนี่ยเราหมดไปเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ถ้าอ้างอิงตามราคาใน Lazada เพราะปกติเป็นซื้อของก็คือซื้อของตามโปรโมชั่นนะคะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 495 บาทนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้มันจะมาเป็น feel แบบแพ็คคู่ มันก็จะอยู่ที่คู่หนึ่งประมาณแบบ 400 420 440 อะไรทำนองนั้นนะคะทุกคน ขั้นตอนล้างหน้ารวมกันตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 705 บาทนะคะทุกคนอ่ะแปะไว้ตรงนี้ก่อนเรียงอย่างนี้ค่ะตึ๊บโอเค หลังจากที่เช็ดหน้าหลังจากที่ล้างหน้าสิ่งที่บิวต้องทำตลอดก็คือขั้นตอนของโทนเนอร์หลายๆคนอาจจะมองว่าโทนเนอร์เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเป็นขั้นตอนที่มาเสริมเติมแต่งต่างๆใดๆแต่ตัวบิวเองเนี่ยรู้สึกว่าโทนเนอร์เป็นขั้นตอนที่ช่วยเป็นการปรับสภาพผิวก่อนที่บิวจะลงสกินแคร์ตัวอื่นๆได้ค่อนข้างดีนะคะซึ่งโทนเนอร์ที่ปกติที่บิวใช้แล้วรู้สึกว่าแบบชอบ I love และยังใช้อย่างต่อเนื่องมาถึงปี 2023 นะคะนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ Plantnery เป็นตัว Tea Tree Toner นะคะทุกคน ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาบอกเป็น anti acne solution นะคะ หรือว่าเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการเกิดสิวนั่นเองเนาะ ซึ่งส่วนผสมหลักของเขาอะค่ะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของตัว Tea Tree นะทุกคน จะต่างกับ 2 ตัวนี้ที่ใช้ตัว salicylic acid เนาะ ตัวนี้จะมีความเบากว่านิดนึง และ Tea Tree เองเนี่ยก็คือจะมีในเรื่องของความคุมความมันลดการอักเสบของสิวได้ค่อนข้างดีนะคะทุกคน ปิวเองเนี่ยก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็ตัวเนื้อของมันเองเนี่ยเป็นตัวอะไรที่แบบซึมง่ายเป็นน้ำสบายๆ โทนเนอร์บางคนก็จะใช้ตัวที่มันอาจจะหนึบหน้านิดนึงนึกออกปะแต่ตัวปิวเองจะเป็นคนชอบโทนเนอร์ที่มีความแบบเหมือนน้ำเลย เวลาตบมันก็จะรู้สึกว่าสบายผิวนะคะ ตัวนี้มีกลิ่นนิดนึงเป็นกลิ่นของ Tea Tree แต่ว่าไม่ได้รบกวนอะไรเรามากมายอยู่ในจุดที่ปิวรู้สึกว่าเช็ดแล้วก็ยังสบายหน้าอยู่นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่ามาในราคาที่ถือว่าค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 149 บาทเท่านั้นเองถ้าอยู่ใน Lazada นะคะทุกคน เป็นโทนเนอร์ที่ช่วยควบคุมความมันรักษาสิวในราคาที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวอ่ะแปะโทนเนอร์ลงไปตอนนี้ 705 บวก 149 ตอนนี้อยู่ที่ 854 บาทนะคะทุกคนทุกคนเห็นมือถือรู้เลยว่าแอบกดเครื่องคิดเลข 854 บาทนะคะทุกคนสำหรับขั้นตอนล้างหน้าและโทนเนอร์นะคะ คราวนี้เราขยับไปที่ขั้นตอนต่อไปบ้างในตอนเช้าถ้าสำหรับสาวหน้ามันหน้ามนแบบนี้นะคะ ซึ่ง
ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบเออฉันเป็นคนที่หน้ามันแล้วแบบไม่อยากแบบให้มีความหนึบหนับบนใบหน้าของเราปิวขออนุญาตแนะนำว่าให้เราข้ามในส่วนของเซรั่มไปเลยเพราะว่า
ตัวเนื้อของเซรั่มเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นสำหรับบางแบรนด์เนี่ยมันจะทิ้งความหนึบไว้บนหน้าของเรานะคะ ก็สามารถข้ามขั้นตอนของเซรั่มได้เลย แล้วไปโผล่ที่ตัวมอยเจอไรเซอร์ได้เลย ซึ่งล่าสุดที่ซื้อมาใช้แล้วชอบก็คือตัวนี้เลยค่ะ Garvich Vitamin C นะคะ เป็นตัว Brightening Moisturizer Serum นะคะทุกคน
ปัญหาของคนหน้ามันหลักๆ ก็คือเรื่องของการเลือกมอยเจอไรเซอร์เพราะว่ามอยเจอไรเซอร์เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเนาะแต่ถ้าสมมติว่า
เลือกมอยเจอไรเซอร์ไม่ตรงกับสภาพผิวเนี่ยหน้าของเราก็คือหนึบหนึบแบบหนึบเยิ้มหนึบระหว่างวันแล้วหน้ามันจะแบบมันจนเรารู้สึกว่าเราไม่อยากทามอยเจอไรเซอร์เลยนะคะ แต่สำหรับเจ้าตัว Garvich ตัววิตามินซี Booster Cream ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมีความที่แบบเนื้อมีความเข้มข้นแต่บางเบางง เข้มข้นแต่บางเบาแปลว่าอะไรตัวอื่นปิวเชื่อว่าทุกคนน่าจะจินตนาการออกแต่ตัวนี้อยากบีบให้ดูนิดนึงแล้วกัน คือเนื้อของตัว Garvich อะมอยเจอไรเซอร์ปกติมันจะเข้มข้นมันจะหนืดมากใช่ป่ะแต่ตัวนี้อยากจะนำเสนอ มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนปุ๊บเนี่ยเห็นปะ มันจะมีความแบบจะเซรั่มไหมก็ไม่เชิง และตัวเนี้ยเปลรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความแบบกลิ่นแรงขนาดนั้นนะมันจะมีความเป็นวิตามินซีอ่อนๆเบาๆ ซึ่งต้องบอกทุกคนก่อนว่าด้วยตัวนี้ที่เนื้อมันค่อนข้างซึมเข้าผิวได้ค่อนข้างเร็วนะคะ ประกอบกับเป็นตัว boost ที่เป็นในเรื่องของตัววิตามินซีเนี่ยผลลัพธ์ที่มันให้มาเนี่ยก็คือให้ในเรื่องของความกระจ่างใสได้ค่อนข้างดีนะคะ ทุกคนตัวเนี้ยเปลรู้สึกว่าหลังๆเอาเวลาพักผ่อนน้อยแล้วหน้าเรามันดูหมองอะไรอย่างเงี้ยตัวเนี้ยก็สามารถช่วยได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะทุกคนแต่ว่าในเรื่องของการแบบลดรอยดำแบบจุดด่างดำบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือปิวก็รู้สึกว่ามอยเจอไรเซอร์ตัวเนี้ยอาจจะยังไม่ได้ให้เราในแบบขนาดนั้นนะคะทุกคน แต่โดยรวมแล้วสำหรับราคาสำหรับตัวแบบส่วนผสมที่ใส่มาปิวรู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่เบเบ้นะตัวนี้ให้มา 50 กรัมในราคาเพียงแค่ 310 บาท บอกเลยว่าไม่ค่อยกระเทือนเงินในกระเป๋าเลยและ 50 กรัมเนี่ยทุกคนบอกเลยว่ามันสามารถใช้ได้แบบเกิน 1 เดือนอะตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ เวลาใช้ตอนเช้าบอกเลยว่าหน้าไม่หนึบไม่เยิ้มไม่หยากล้าท้าให้ลองไปซื้อมาได้Garvich Vitamin C Booster Cream ตอนนี้ถึงขั้นตอน Moisturizer แล้วเมื่อกี้ 3 ตัวนี้ 854 บาท บวกอีก 310 บาทเอาละคณิตคิดในใจ
เป็น 1,100
ตอนนี้เป็น 1,164 บาท ยังไม่ถึง 1,500 บาทอะละสิ เราตั้งงบไว้ที่ 1,500 บาท ติ๊กตอกติ๊กตอกตอนนี้ขาดอะไร ครีมกันแดดค่ะทุกคน ครีมกันแดดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่ขาดไม่ได้ อย่างที่ปิวเคยบอกทุกคนว่าใครทาทั้งหมดนี้และไม่ทากันแดด เหมือนเอาเงินแล้วก็ละลายทิ้งพวกนี้ไปหมดเลยนะคะ ซึ่งตัวครีมกันแดดที่ปิวรู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะคะ ในฐานะที่เป็นคนหน้ามันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะ L'Oreal UV Defender Matte and Fresh นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่า Matte and Fresh ของทาง L'Oreal เนี่ย โอ้โห เป็นสิ่งที่แบบ I love สุดๆ คือมันมีความเป็นแบบ matte ด้วย แล้วก็มีความแบบรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ย ก็มีความชุ่มชื้นไปในทางเดียวกันนะคะทุกคน คือต้องบอกว่าหน้ามันไม่ได้ matte เหมือนเราทาแป้งอะทุกคน แต่เวลาทาครีมกันแดด สิ่งที่เรากลัวที่สุดเลยคือความเยิ้มความหยาของครีมกันแดดนะคะทุกคน ตัวนี้บอกเลยว่าไม่เป็นนะคะ และมาพร้อมกับ SPF 50 บวก PA บวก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 ก็คือ 4 บวกไปเลยนะคะทุกคนในเรื่องของตัวแบบกันแดดอะเปียวรู้สึกว่าส่วนผสมตัวนี้ไม่น่าห่วงเลย เพียงแต่ว่าแอบดอกจันบอกทุกคนไว้นิดนึงว่าสำหรับใครที่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย หรือว่าเป็นคนที่แพ้น้ำหอมอาจจะต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเจ้าตัว L'Oreal ตัวนี้มีน้ำหอมนะคะ เวลาทามันก็จะมีแบบกลิ่นหอมๆนิดนึงอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่เป็นคนแพ้ง่าย อาจจะต้องระวังตัวนี้นิดนึง แต่ด้วยความที่ตัวนี้บอกเลยว่าราคาทุกคน คือเมื่อกี้เราบอกว่าทั้งหมดนี้ประมาณ 1,100 บาทใช่ไหมตัวนี้ราคาน่ารักกรุบกริบมากๆ ตัวนี้เนี่ยถ้าซื้อโปรโมชั่นในแบบ Lazada นะคะทุกคนปิวซื้อมาได้ในราคาแบบ 859 บาท อะไรทำนองนั้นเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเราบวกกับแก๊งนี้ทั้งหมดก้อนเนี้ยก็จะประมาณ 1,500 กว่าบาทพอดีเลย ทั้งหมดที่ไปพูดมาประมาณ 1,500 ตรงเนี้ยใช้ได้เกิน 1 เดือนนะคะทุกคน ซึ่งถ้าบอกว่าแบบตั้งเอา 1,500 ตั้งหารด้วย 30 วันเนี่ยทั้งหมดเนี้ยตกประมาณวันละ 50 บาท ซึ่ง 50 บาทเช้าเย็นครั้งหนึ่ง 25 บาททุกคน การทาสกินแคร์แล้วดูแลตัวเองครั้งละ 25 บาทไปรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่รับได้เดี๋ยวได้25 บาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวยังไม่ได้เลยค่ะบอกเลยนะ ทุกคนนะ ดูแลตัวเองนิดนึง โอเค 1,500 บาทตรงนี้เสกให้ทุกคนดูแล้วสำหรับใครที่ต้องการ option เสริมรู้สึกว่าฉันไม่ได้เป็นคนที่ผิวมันอย่างเดียว แต่ว่าฉันมีสิวถ้าใครที่เป็นคนมีสิวแล้วรู้สึกว่าอยากจะหายค่อนข้างเร็ว หรือว่ามีรอยดำรอยแดงต่างๆ ใดๆนะคะ ก็ต้องมีตัวนี้ติดบ้านไว้เลยจ้ะ Purica Dragon Blood ตัวนี้นะคะ เป็นตัว Scar Gel หรือเป็นตัว Acne Gel นั่นเองเนาะตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ไปรีวิวในช่องตั้งแต่แรกๆเลย เป็น item ที่แบบคนเป็นสิวหรือว่าคนมีรอยสิวจะต้องมีติดบ้าน เป็นเหมือนยาสามัญประจำบ้าน ตัวนี้นะบอกเลยว่าถ้าทุกคนเห็นสิวสมัยที่ปิวเป็นอ่ะโอ้โหทุกคนมันแบบมันเป็นรอยใหญ่แบบใหญ่ระเบิดระเบ้อแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้รอยของปิวเนี่ยมันลดลงมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจมากจริง ๆ แต่ย้ำทุกคนก่อน ตัวนี้ไม่ใช่ทา 3 วัน 7 วันแล้วหาย ไม่ใช่ยาวิเศษหมอมีอะไรที่สามารถทาแล้วมันหายได้เลย มันใช้เวลาและขึ้นอยู่กับรอยที่เรามีเนาะแต่คืออยากจะให้ทุกคนทาจริง ๆ ก็อยากจะให้มีตัวนี้ติดไว้เพราะราคาตัวนี้ก็ไม่ได้สูงมาก คือรีวิวตัวนี้น่าจะตั้งแต่ราคา 250 บาทอะจนตัวนี้ 8 กรัมอยู่ที่ 315 บาทแล้วอะรีวิวตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว ก็ยังมีตัวนี้ติดบ้านอยู่ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริง ๆ ว่ามันช่วยได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ข้อดีของมันเลยคือ มันสามารถ
ทาทับได้ หมายถึงว่าถ้าใครที่มีรอยดำรอยแดงอย่างเงี้ยระหว่างวันนั่งอยู่บ้านเบื่อๆหยิบมาแต้มเบื่อๆหยิบมาแต้ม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 เข้าไปคือว่างก็ทานะคะทุกคน
มันไม่ได้ทำให้หน้าของเราเป็นขุย คือบางตัวที่มันเป็นตัวช่วยรักษาสิวใช่ปะมันจะมีความแบบเป็นขุยแล้วหน้าเราจะแห้ง แต่ตัวนี้ไม่เป็นการันตีให้ลองซื้อมาใช้ แล้วเธอจะรักเพียริก้าดราก้อนบัตพูดเหมือนเขาสปอนเซอร์หือไม่ได้สปอน
โอเคทุกคนทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกอันนี้ประมาณ 1,500 นิดๆอันนี้315 บาทตอนนี้ประมาณ 1,800 บาท
ถ้าบอกว่าเฮ้ยหน้าไม่ได้มีสิวก็ตัดตัวนี้ทิ้งไปนะคะคราวนี้มาในส่วนที่บอกว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะ boost ผิวให้แรงขึ้น boost ผิวให้รู้สึกว่าหน้าเรามันเด้งมันฉ่ำมันฟูนะคะ บอกเลยว่าต้องเพิ่มตัวนี้เข้าไปอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะจุงก้า A3 Concentrate นะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือน feel แบบแอมพูทุกคน คือมันเป็นแอมพูสำหรับคนที่แบบอยากจะทำให้ผิวของเรามีความแข็งแรงมากขึ้น หรือใครที่รู้สึกว่าเป็นผิวที่มีแบบสิวอุดตัน หรือว่ามีรอยสิวต่างๆใดๆ ด้วยสารสกัดจากตัวนี้เนี่ย มันจะทำให้หน้าของเรารู้สึกว่ามันมีความปลอบประโลม มีความแบบลดสิวลดผดลดรอยแดงต่างๆใดๆเนาะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนลองนะคะ แต่ตัวนี้มีราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึง 1 กล่องแบบนี้มีทั้งหมด 5 ขวดเล็กนะคะ ซึ่ง 1 ขวดเล็กคือ 3 ml นะคะทุกคน กล่องนี้ถ้าพี่จำไม่ผิด 1,950 บาท คือถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เพราะ 1 ขวดอย่างเงี้ยใช้ประมาณ 4-6 ครั้งนะคะ ถ้างกๆอย่างปิวหน่อยก็ใช้ประมาณ 6 ครั้งถึง 7 ครั้ง แต่ว่าบางคนก็คือทาจุกๆ ก็คือได้แค่ประมาณ 4 ครั้งนะคะ ก็ถือว่าขวดเนี้ยใช้ได้ประมาณสักแบบ 2-3 อาทิตย์ก็จะรู้สึกว่าแบบหมดแล้วนะทุกคนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกินแคร์ที่ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ถ้าใครที่ดูตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้เป็นคนที่หน้ามันมากหน้ามันบ้างตอนกลางคืนแบบเปิดแอร์หน้ามันแห้งอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเซรั่มสักตัวหนึ่งได้ไหมถ้าเป็นเซรั่มที่ปิวใช้อยู่ประจำนะคะก็คือจะเป็นตัวนี้เลย Innisfree ที่เป็น Black Tree Youth Enhancing Ampoule ตัวนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแทบไม่เหลือแล้วเพราะว่าหมดแล้วนะคะทุกคนคือแบบอยากจะหยิบให้ดูแต่ว่าแบบหมดแล้วจริงๆอ่ะคือเป็นอีกหนึ่งแอมพูเซรั่มที่ใช้แล้วรู้สึกว่ากู้หน้าของเราในตอนกลางคืนที่ค่อนข้างดีเนาะคือตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในส่วนของ anti aging ช่วยในเรื่องของการแบบลดริ้วรอยตื้นๆเบาๆนะคะทุกคนเรียกว่าเป็นการพยุงหน้าละกันเนาะปิวก็จะรู้สึกว่าชอบใช้ตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย 30 ml ถ้าปิวจำไม่ผิดนะจุดที่แบบพันต้นๆเป็นอีกหนึ่งเซรั่มที่ถ้าใครอยากลองตัวเป็นสิวผิวมันก็ลองดูตัวนี้ได้นะคะ ในส่วนของคนที่บอกว่าเออฉันแพ้น้ำหอมล่ะเธอบอกว่าตัว L'Oreal UV Defender ตัวนี้มีน้ำหอมนะจ๊ะ ถ้ากันแดดก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้ละกัน เป็น IPSA เป็นตัวแบบ IPSA หัวสั้นเหมาะกับคนที่แบบผิวมันนะคะ ตัวนี้เป็นเหมือน UV Shield Protector นะคะทุกคน ซึ่งตัวนี้เนื้อมันก็จะมีความแบบ matte กับผิวหน้าของเราเลย แต่เป็น matte ที่เวลาจับบนผิวหน้าเรามันจะมีความแบบเป็นฟิล์มเบาๆ ซึ่งมันจะให้สัมผัสที่แบบดีมากๆ แต่ว่าข้อไม่ดีของตัวนี้เลยคือแพง ตัวนี้เนี่ยขวดหนึ่ง30 ml เนาะราคา 999 บาท ตัวนี้ 50 ml ประมาณ 300 กว่าบาท ก็คือราคากันประมาณ 3 เท่านะคะทุกคนก็อันนี้ก็ต้องแบบพิจารณาดูนิดนึงเนาะแต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่อง budget เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแพ้น้ำหอมต่างๆใดๆ IPSA ตอบโจทย์สุดๆ นั่นแหละทุกคนนี่คือ routine ทั้งหมดของปิวเนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ แล้ว EP หน้าจะมาเมาเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ